ปรับแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่เขารู้สึกว่าขับแปลกขึ้นด้วยแกลองขับดูดิ
เออมัน251อะแก
เฮ้ย260แกเขาเห็นเมื่อกี้ ไป
เข้าใจใช่ปะ
เป็นที่อะไรโบอสสัตว์
เอ้า สวัสดีครับพี่ชาย
มึงมาปะเนี่ย
มาวันไหนอ่ะพี่ยังไม่บอกวันผมเลยอ่ะ
ที่รักเดี๋ยวไอ้โบ๊ทมาบ้านเราด้วยนะ
วันไหนอ่ะ
25ไง
25
เออ
ส่งโลนะ
เออเดี๋ยวส่งให้ในเฟซอ่ะ
กินฟรีนะ
มาตั้งแต่เที่ยงเลยนะ
ฮะแต่เที่ยงเลยเหรอ
เออ
ดูรับโทรศัพท์แป๊บนึง
เฮ้ย เอาเร็ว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 เลผมไม่ปุนนะ
ฮัลโหลครับ
ผมไม่ปุนนะพี่ผมบอกก่อน
พูดอะไรอ่ะโบ๊ท
ผมไม่ปุนนะ
อะไรอ่ะคืออะไรหรอ
มึงมาใครมึงมาไก่หมวกปะ
ไม่พี่น่าจะไปไกลลี
ไอชาลีเหรอ
ใช่ใช่
เออเออว่ากันเดี๋ยวถึงวันที่24ว่ากัน
ได้พี่
ได้ชัดว่าไงที่รักเมื่อกี้เขาได้ยินอยู่
ไปตู้ได้เลย
เขารู้สึกว่ามันแปลกไปแกลองขับดิ
ยังไงอ่ะ มึงหลอกให้กูขับเลยกูว่า
ไม่ ลองขับดู
เขายังไม่ปรับไม่ใช่หรอ
ความ เร็วจาก248เป็น25 251แล้วอะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เออว่ะ เออทำไมปลายมันเพิ่มขึ้นอ่ะอัน ปรับแล้วเหรอ
ไม่รู้อะแต่เขารู้สึกว่าขับแปลกขึ้นด้วยแกลองขับดูดิ ลองเบรกลองเลี้ยวดูดิ
เออ ปรับแล้วเหรอ
ไปลองเลี้ยวดูในเมืองก่อนไปลองเลี้ยวในเมืองดูก่อนปะ
เลี้ยวดีขึ้นนะ พูดตรง
อืม
ๆเนี่ยระดับเนี้ยจริงๆต้องเยอะกว่านี้
ต้องเบรกเยอะกว่านี้เนาะ
เออ
แล้วมันแบบมันแตะแล้วเลี้ยวได้เลยอะ
เฮ้ย
ใช่ปะมันแตะแล้วเลี้ยวได้เลยใช่ปะ
เออ เวสดูปลายก่อนถ้าปลายเปลี่ยนรถเปลี่ยน1,000,000%เออมัน251อะแก
เฮ้ย260แกเขาเห็นเมื่อกี้ เขาเห็น260นะแกเห็นเหมือนเขาปะ
ไม่251
เนี่ย257เมื่อกี้เขาเห็นอะ
คนขับกับคนนั่งไม่เหมือนกันพอ เออเขาว่าปรับแล้วมั้ง ถามแฟกพี่แฟกดิ แต่ก็ว่าปรับแล้ว1,000,000%นะเนี่ยปกติเลี้ยวงี้เลี้ยวไม่ได้นะ เนี่ยเลี้ยวงี้เลี้ยวไม่ได้นะ อุ้ยที่รักโอ้โห
ชอบเลยเหรอชอบเลยเหรอ
เออเขาขับมันทุกวันเขารู้ไง โอ้โหคุณพระช่วยกล้วยน้ำว้า แย่แล้วล่ะตำรวจทีนี้มึง โอ้ ลาส
ไปร้านมือสองไป
ลองถามพี่หลงเลยแล้วพี่หลงเปลี่ยน
เอาของ airdrop ที่มีเบลยิงอยู่ฝั่งตรงข้าม ไปร้านมือสองไปแก
ไม่นี่โค้งเยอะจัง แล้วทำไมปลายเราเปลี่ยนไปวะ พี่แฟกมาแก้อะไรแน่เลยเพราะว่าเราแกลืมนะ โอ้ว้าวโค้งนี้ปกติหลุดนะ ว้าว เวอร์เลย โอ้ พอมีแฟชั่นเข้าเมืองหน่อยวะทีนะ อือ ปูสัก100 ถุงไหมล่ะพวกเนี้ย
ที่รักลองดูดิ
ฮะ
ขึ้นบ้านดูดิ แล้วไปเอาแท็ก แกเอาแท็กมานี่ก่อน
หืมเออ
แกไปเบิกแท็กให้เขา
แม่แล้วไปไม่เบิกสองคันเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็เธอเบิกแท็กกันนีออนไง เขารู้สึกว่ามันขับแปลกตั้งแต่เมื่อวานเลยเว้ย
เออมันขับขึ้นมานี่ เวอร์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  เวอร์มาก อีลุงตุงนางสูตร เวอร์วังอลังการ น่าจะปรับแล้วป่ะแก
น่าจะ
มันเปลี่ยนไปแน่นอนอ่ะเพราะว่าปลายมันไม่
เอาขับให้ พอสีที่นั่ง เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว